คลื่นหลอนสยองขวัญ podcast เรื่องเล่าผีจากยุค 90 ที่คุณหาฟังได้ที่นี่ที่เดียว
เรื่อง หลวงตากับวิญญาณตามหาลูก สามเณรติดตามหลวงตาไปสวดพระอภิธรรมในงานศพ ภายในวัดระหว่างทางที่หลวงตากับสามเณรกำลังจะเดินไปที่ศาลาสวดศพ ที่ข้างๆศาลามีต้นไทรอยู่ต้นหนึ่งพอหลวงตาเดินผ่านถึงหน้าต้นไทร หลวงตาก็ได้หยุดอยู่ตรงนั้นและเงยหน้าคุยกับต้นไทร
มานั่งทำอะไรอยู่บนนี้ล่ะโยม
เมื่อพูดจบหลวงตาก็เงียบไปครู่หนึ่งสามเณรยืนมองหลวงตาด้วยความแปลกใจแล้วหลวงตาก็พูดขึ้นมาว่า
แล้วอาตมาจะรู้ได้ยังไงว่าลูกโยมคนไหน
หลวงตาก็เงียบอีกแล้วก็พูดขึ้นมาอีก
แล้วอาตมาจะตามหาถูกหรือเนี่ย
สักพักหนึ่งหลวงตาก็ก้มลงไปหยิบรากไทรมาเหน็บไว้ที่หูแล้วพาสามเณรเดินเข้าไปในโรงครัว พอไปถึง
อ้าวไอ้จุกแม่เอ็งมาตามรีบกลับบ้านเลยแม่เอ็งรออยู่
พอพูดจบหลวงตาก็เดินออกไปที่ศาลาสวดศพหลังจากที่สวดศพเสร็จด้วยความสงสัยกับเหตุการณ์ที่ต้นไทรสามเณรจึงถามหลวงตาว่า
หลวงตาหลวงตาที่ต้นไทรอ่ะหลวงตาคุยกับใครครับ
เมื่อกี้มีวิญญาณนั่งอยู่บนต้นไทรเขานั่งรอลูกที่เข้าไปหาของกินในโรงครัว วิญญาณนี้ได้ให้หลวงตาช่วยตามหาลูกให้
เมื่อประโยคแรกของหลวงตาที่ว่า
มานั่งทำอะไรอยู่บนนี้ล่ะโยม
วิญญาณนั้นก็ตอบว่า
นั่งรอลูกค่ะ มันบอกจะเข้าไปกินข้าวในครัว หลวงตาช่วยไปตามมันให้ทีนะคะ
แล้วเมื่อหลวงตาพูดว่า
แล้วอาตมาจะรู้ได้ยังไงว่าลูกโยมคนไหน
เขาก็ตอบว่า
มันชื่อไอ้จุก มันไว้ผมจุก
พอหลวงตาถามว่า
แล้วอาตมาจะตามหาถูกหรือเนี่ย
หลวงตาเอารากไทรแหนบไว้ที่หูพอ ไอ้จุกมันเห็นก็จะรู้เองว่าแม่มันให้มาตาม
พอหลวงตาไปตามแล้วก็เรียกไอ้จุกไอ้จุกก็หันมาแล้วก็วิ่งหายไปเลยหลังจากสามเณรฟังหลวงตาเล่าจบเท่านั้นแหละ สามเณรก็เดินตามติดหลวงตาไม่ยอมห่างเลย
ติดตามตอนใหม่ได้ที่เว็บไซต์ iNNNews กับคลื่นหลอนสยองขวัญพอดแคสต์เรื่องเล่าผีจากยุค 90 ที่นี่ ที่เดียว